สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Pamiko Channel นะคะ วันนี้นะคะปามจะมารีวิวกระเป๋าแบรนด์คนไทยที่มาจากอิตาแบะค่ะ ซึ่งน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ขออธิบายก่อนนะคะ อิตาแบ็กก็คือกระเป๋าที่เราสามารถใช้โชว์ความติ่งหรือความชื่นชอบของเราได้นั่นเองค่ะ ซึ่งแบรนด์ LUNATIKA นั้นถูกสร้างขึ้นโดยทีมงานเดียวกับดอลลาร์ กระเป๋าหนังของเขาดูหรูหราพรีเมียม เย็บออกมาอย่างดีเลยค่ะ จุดพิเศษอยู่ที่กระเป๋าหนังที่ว่านั้นสามารถติดแม่เหล็กได้ด้วยนะคะ ดีไซน์ของเขาจะมีด้วยกัน 2 ขนาดคือขนาด 25 เซนและ 30 เซน มี 8 สีให้เราเลือก แต่ละสีนะคะจะมีความหมายด้วย อย่างเช่น 1 สีดำ Black Phantom สีแห่งความลุ่มหลงมีเสน่ห์โดดเด่นชวนค้นหา สีขาว Angelic White สีที่ดึงดูดทุกสายตาและเป็นสีแห่งการมุ่งไปสู่ความฝัน สีเทา Silver Crystal เป็นสีที่เหมือนกระจกสะท้อนจิตวิญญาณของตัวเอง สีฟ้า Blue Larimar นะคะ เป็นสีอัญมณีจากท้องทะเล สีแห่งความสงบความมั่นใจสื่อสารที่ออกมาจากหัวใจ สีชมพู Pink Malaya สีที่ดูอ่อนหวานลุคคุณหนูมีความสดใส น่ารัก สีแดง Red Ruby สีที่แสดงออกถึงความมั่นใจเร่าร้อน ไร้ซึ่งความกลัวแล้วก็น่าหลงใหล สีน้ำตาล Brown Circle ให้ความรู้สึกอบอุ่นราวกับฤดูใบไม้เปลี่ยนสี เปล่งประกายน่าค้นหา สีเบจธุลีหรือ Ashen Beige ให้อารมณ์ดูเซ็กซี่น่าหลงใหลประมาณว่าใครถือก็ดูดี ห่อมาในแพ็กเกจที่น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน ของปาล์มนะคะเลือกเป็น Angelic White แบบ 25 เซนนะคะ ขนาดกับ Blue Larimar 30 เซน ตัวกระเป๋าเป็น 2 ชั้น ด้านนอกเป็นเคสใส ด้านในเป็นกระเป๋าหนัง ซึ่งเคสใสเราสามารถถอดออกมาได้นะคะ ใครอยากเปลี่ยนสีเคสก็ทำได้ค่ะ ให้สายมาทั้งหมด 3 สายนะคะ เป็นแบบหิ้วคล้องมือก็ได้ หรือว่าจะสะพายข้างเป็นสายยาวก็ได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นรูปภาพนะคะ เขาจะให้เคสใส่มา ซึ่งมันทำให้สะดวกต่อเราด้วย เพราะว่าเราอยากจะใส่รูปภาพไอดอลอะไรก็ได้ที่เราอยากใส่ พวกการ์ตูนอะไรพวกนี้ หรือเมนเราที่เราชอบ ใส่เข้าไปแล้วก็เราก็ติดเข้าไปในกระเป๋าค่ะ เมื่อเราตกแต่งเสร็จเราก็ดึงห่วงออกมาเพื่อนำไปติดกับสายที่ร้านให้มาค่ะ ทีนี้ปันจะลองเอากระเป๋ายาวใส่เข้าไปและจะเอามังงะใส่เข้าไปนะคะ เอาเครื่องสำอางใส่เข้าไปด้วยดูซิว่าจะบรรจุได้มากแค่ไหน เห็นไหมคะข้างในอะกว้างมากเลยพื้นที่ แต่ว่าข้างในช่องอาจจะเบียดๆหน่อยเพราะฉะนั้นก็ต้องจัดสรรดีๆว่าจะใส่อะไรลงไป เห็นทางแบรนด์นะคะบอกว่าเราสามารถใส่แท่งไฟหรือว่าพวกไฟเรืองแสงใส่เข้าไปแล้วมันจะเปล่งประกายออกมาเวลาเราปิดไฟ แต่ของปาล์มค่ะลองไฟธรรมดาก่อน กระเป๋าสีขาวเรียบหรูแล้วก็สวยมากๆ อันนี้จะลองมาเปรียบเทียบกันว่าระหว่างขนาด 30 กับ 25 ต่างกันมากขนาดไหน อันนี้ก็จะใส่เหมือนเดิมนะคะ ใส่มังงะลงไปแล้วก็ใส่กระเป๋ายาว ใส่เครื่องสำอางเข้าไป ก็จะเห็นว่ามันก็จะยัดในช่องเล็กๆอะไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ แต่ว่าพื้นที่อะยังเหลือเยอะ ดูเหมือนมันจะปิดไม่ได้อะ อันนี้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ everyday look นะคะ ซึ่งแบบแบกของไม่ต้องเยอะมากอะไรแบบนี้ก็จะสามารถใส่เข้าไปได้ ได้เวลาอวดโฉมกระเป๋าของตัวเองค่ะ <laughs> ใครเห็นก็จะสามารถรู้ได้ทันทีว่าเนี่ยมันคือกระเป๋าของเรา สำหรับใครที่สนใจกระเป๋าแบรนด์ LUNATIKA นะคะ สามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าเพิ่มเติมได้ตามช่องทางข้างล่างนี้ค่ะ และพิเศษค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ปามีของขวัญให้ด้วยค่ะ เป็นรางวัลส่วนลดมูลค่า 1,000 บาท และของขวัญอีก 6 อย่างเลยนะคะ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะมันน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ปามชอบมากเลยค่ะ